นี่ก็เป็นต้นกล้าผักปังนะคะที่เขาเกิดขึ้นเองค่ะ โดยที่เมล็ดเขาร่วงลงพื้นนะคะ นี่ก็เป็นต้นกล้าเล็กๆงามแล้วค่ะ นี่ก็เอาต้นกล้าแบบนี้ไปปลูกไว้ในกระถางนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าจะงามแค่ไหนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนี่ก็พาทุกคนมาชมผักปลังนะคะ นี่ปลูกด้วยต้นกล้าค่ะ อายุก็จะอยู่ที่ประมาณ 20 วันค่ะ ตอนนี้นะคะ ต้นเขาก็เริ่มโตแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะมาทำการตัดยอดผักปังนะคะ เพื่อที่จะนี่นะคะ ทุกคนเขาโตเต็มที่แล้วค่ะ ถ้าเราไม่ตัดยอดเขานะคะ ต้นเขาก็จะสูงนะคะ ไม่แตกยอดค่ะ ถ้าเราตัดแล้วนะคะ เขาก็จะค่อยๆแตกยอดออกมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่เป็นต้นแรกนะคะ ที่นี่ตัดไว้ก่อนหน้านี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2 หรือ 3 วันค่ะ เขาก็จะเริ่มแตกยอดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือตัดยอดผักปังกันค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะก็จะทำการตัดยอดนะคะ ยอดนี้นี่ก็จะตัดตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าตัดยอดตรงนี้แล้วเนี่ย เขาก็จะแตกยอดออกมานะคะ แบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวนี้จะตัดนะคะ จะตัดไปทุกต้นเลยค่ะ นี่ก็ทำการตัดยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมอีกรอบนะคะ หลังจากที่เราตัดยอดเขาไปค่ะ ว่าผักปังของเรานะคะ จะแตกยอดงามๆให้เราได้เก็บทานนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมารอชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ นี่ก็พาทุกคนนะคะ มาชมผักปลังที่เราตัดยอดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ นี่ก็ครบ 1 สัปดาห์พอดีเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนแตกยอดสวยๆนะคะ โอ้เต็มไปหมดเลยค่ะ ผักปลังนะคะ ยิ่งตัดยอดก็ยิ่งแตกยอดให้เราได้เก็บทานค่ะ ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะทุกคน นี่ก็อยากจะชวนทุกคนนะคะ มาปลูกผักไว้ทานเองที่บ้านค่ะ ในการดูแลก็ง่ายๆนะคะ นี่ก็จะใช้ปุ๋ยคอกเป็นหลักค่ะ รดน้ำให้ชุ่มนะคะ เราก็จะมีผักปังสวยๆแบบนี้ไว้เก็บทานกันค่ะ